สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมแฮกเนี่ยก็เข้าเกมมาเป็นกองทัพปฏิวัติชุดที่1นะครับมาเป็นตัว step แสดงว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะมีตัว step มาอีก1ตัวนะที่เป็นกองทัพปฏิวัตินะฮะก็ได้แต่หวังว่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโคอาล่าสักร่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเหล่าขุนพล4ขุนพลที่เคยเปิดเผยพลังความสามารถมาในอนิเมะหรือว่าในมังงะออกมาแล้วเนี่ยน่าจะควรเป็นตัวละคร legend มากกว่านะฮะแต่ว่าผมคิดว่าเรามาลองคิดดูเล่นๆดีกว่านะว่าไอ้ตัวที่2ชุดที่2เนี่ยถ้ามันไม่ใช่โคอาล่าเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับก็ตัวละครที่ผมจะเอามาให้ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์กันเนี่ยก็มีอยู่4ตัวละครนะฮะมีลินเบิร์กมอรี่เบโลเบตตี้แล้วก็คาราสึนะฮะโดยผมทำการเปิดโหวตไปในชุมชนของผมนะว่าทุกคนเนี่ยชื่นชอบตัวละครไหนมากที่สุดและอยากให้เข้าเกมมามากที่สุดก็มีคนมาทำการโหวตถึง 7,000 คนเลยนะผมก็มีการโหวตว่าลินเบิร์กเนี่ยมีคนชื่นชอบประมาณ 5% เองนะครับแล้วก็มอลลี่เนี่ย 3% นะเบโลเบตตี้ 23% แล้วก็คาราสึ 69% ฮะโอ้โห รู้สึกว่าคาราสึน่าจะได้รับความนิยมสูงมากเลยนะครับโอเคเรามาลองวิเคราะห์กันที่ตัวแรกกันดีกว่านะลินเบิร์กนะผมลินเบิร์กเนี่ยเป็นเผ่ามิงสายนักประดิษฐ์นะฮะผู้บัญชาการทัพใต้ของกองทัพปฏิวัติเขาเนี่ยสามารถใช้ฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตได้นะครับโดยลักษณะเด่นของเขาเนี่ยคือจะมี jetpack นะแล้วก็ใช้เป็น crew shooter ของปืนยิงน้ำแข็งนั่นเองก็คือเป็นปืนที่สามารถแช่แข็งศัตรูได้นะโอ้เป็นจุดๆที่แบบกระสุนมันไปโดนก็จะแช่แข็งจุดนั้นนะฮะดูจากความสามารถณตอนนี้นะผมก็คิดว่าถ้ามันเข้าเกมมาจริงเนี่ยอาจจะมาเป็นสายหมัดไม่ก็สายวิ่งนะครับก็ไม่แน่ว่า skill ที่1เนี่ยอาจจะเป็นการพุ่งตัวนะผมเพื่อแบบเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองเพื่อแบบไปดึงธงได้แบบรวดเร็วนะแล้วก็ skill 2ก็เป็นการยิงปืนน้ำแข็งหรือไม่แน่ว่าการตีปกติของไอ้เจ้าลิมเบิร์กเนี่ยอาจจะเป็นการแช่แข็งศัตรูได้เลยก็ได้นะฮะก็น่าสนใจมากๆเลยผมแต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยผมเชียร์ให้มาเป็นตัวละคร legend มากกว่านะครับผมเพราะว่าอีก3ตัวเนี่ยมันมี1ตัวที่เหมาะกับเป็นตัวละคร step มากเลยนะตัวต่อไปผมมอลลี่นะฮะที่มีคนโหวตไปแค่ 3% เองนะผมมอลลี่เนี่ยเป็นผู้บัญชาการทัพตะวันตกของกองทัพปฏิวัตินะฮะเป็นเผ่าคนยักษ์ด้วยนะผมเป็นผู้กินผลปีศาจผลโอชิโอชินะฮะผลปีศาจสายพารามิเซียที่สามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถดันสิ่งต่างๆได้นะครับโดยจะไม่เกิดความเสียหายต่อสิ่งที่โดนดันด้วยนะครับเช่นการสร้างโพรงใต้ดินหรือว่าเป็นการแบบผลักดันพื้นขึ้นมาเพื่อแบบใช้ดันเพื่อโจมตีศัตรูอะไรแบบนี้นะฮะ ตัวละครนี้นะผมเป็นเผ่าคนยักษ์ที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่เลยนะไม่แน่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยอาจจะเป็นสายโล่หรือเปล่านะผมบางคนอาจจะคิดว่ามุดดินไปดึงธงก็ได้แบบนี้ไหมผมว่าเป็นสายโล่ที่มุดดินแล้วไปกันธงแบบนี้น่าจะดีกว่าไหมครับน่าจะน่าสนใจมากเลยนะผมแล้ว skill เนี่ยก็สามารถแบบ ดึงพื้นขึ้นมาหรือแบบแต่ว่าของมอลลี่เนี่ยเป็นการดันพื้นนะคล้ายๆของนิกะหรือเปล่านะผมอาจจะเป็น skill counter หรือแบบเป็นสร้างโล่ป้องกันเลยไม่ให้ศัตรูดึงธงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมเลยเชียร์ว่ามอลลี่เนี่ยจะมาเป็นสายโล่มากกว่านะผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะเชียร์ให้สายวิ่งก็ได้นะผมก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะผมหวังว่าตัวละครมอลลี่เนี่ยอาจจะมาเป็นตัวละคร legend นะเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะผมตัวละครตัวต่อไปนะฮะเบโลเบตตี้เบโลเบตตี้เนี่ยเป็นผู้บัญชาการทัพตะวันออกของกองทัพปฏิวัตินะฮะสามารถใช้ฮาคิก่อนแล้วก็ฮาคิสังเกตได้นะครับเบโลเบตตี้เนี่ยเป็นผู้ใช้ผลปีศาจผลโคบุโคบุนะฮะโดยจะสามารถปลุกใจและก็ดึงความสามารถของคนอื่นๆได้นะผมผ่านคำพูดของเธอนะฮะตัวละครนี้ดูจากความสามารถถ้าตัวละครนี้เข้ามาในเกมแล้วเนี่ยอาจจะมาเป็นตัว support มากกว่านะครับผมเลยมองว่ามีแววสูงมากเลยที่ตัวละครนี้จะมาเป็นตัว step นะฮะถ้าผู้พัฒนาเกมเนี่ยมีไอเดียแบบดีจริงๆนะผมว่าตัวละครนี้อาจจะถึงขั้น legend ก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำให้มันโกงยังไงนะเพราะคือแบบมันเป็นสาย buff เพื่อนอยู่แล้วนะผมว่าตัวละครนี้เนี่ยอาจจะมาเป็นสายวิ่งไม่ก็สายโล่มากกว่านะผมสายโล่ก็แบบคอยแบบยืนกันธงแล้วคอย buff เพื่อนอันนี้ก็ไอเดียดีเหมือนกันนะผมก็ถ้าทุกคนมีไอเดียเกี่ยวกับตัวละครนี้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยแล้วกันนะผมว่าทุกคนคิดยังไงนะโอเคไปที่ตัวละครต่อไปกันดีกว่านะผมคาราสึนะที่มีคนโหวตไป 69% นะคาราสึเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทัพเหนือแห่งกองทัพปฏิวัตินะฮะสามารถใช้ฮาคิก่อนแล้วก็ฮาคิสังเกตได้นะผมเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจผลซือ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 หรือว่าผลเขม่าผลปีศาจสายโลเกียนะที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเขาแบบใช้พลังโดยการเรียกอีกาดำออกมานะเพื่อใช้ในการโจมตีหรือว่าบินส่งข่าวไปที่ต่างๆนะแล้วก็รวมถึงให้เพื่อนขี่ไปได้ด้วยนะผมเป็นไงคาราสึนี่คือผมมองว่ามันอาจจะเหมาะกับการเป็นสายวิ่งมากกว่านะคือแบบอาจจะไม่ใช่เป็นสายหมัดขนาดนั้นหรือเปล่าหรืออาจเป็นการ warp ตัวเองหรือไม่ก็บินตัวเองไปธงอื่นอะไรแบบนี้เพื่อดึงธงอะไรแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมหรือไม่ก็เป็นการส่งเพื่อนไปธงอื่นโอ้โหแบบนี้น่าจะโกงน่าดูเลยนะผมโอเคก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะผมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมาเป็น1ใน4ตัวละครนี้หรือเปล่าผมหรือว่าจะมาเป็นพวกแบบโคอาล่าหรือว่าไม่ก็เป็นคณะปฏิวัติคนอื่นๆนะผมหรือไม่ก็เป็นพวกแบบอินาซึมะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมแล้วก็4ตัวละครนี้ก็มาเป็น legend นะผมสมศักดิ์ศรีขุนพลของคณะปฏิวัตินะฮะคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ผมถ้าใครมีไอเดียยังไงเพิ่มเติมอยากจะเสนอเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ
取り残されてしまうような平日の昼前、光を遮り落とした折れた傘伝いしたたる。